คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับก่อนอื่นอย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ลุย langrisser กันยาวๆด้วยนะครับ คลิปนี้ ก็ยังคงอยู่กันที่ langrisser นอกสถานที่นะครับและจะพาคุณผู้ชมมาลุย langrisser กันที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ เรากำลังอยู่ที่รีสอร์ท Heart of Pai นะครับ Heart of Pai นี่ฮะ นี่บรรยากาศเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่เลยนี่เลยนี่เลย นี่เลยนะครับนี่ฮะห้องพักราคาไม่แพงครับ ถ้าในช่วง high season ก็ประมาณ 900 นะครับถ้าช่วง low season ก็จะถูกกว่านี้ครับนี่ แอดได้ห้องนี้เนี่ยมา 3 ปีที่แล้วแอดก็มาพักห้องนี้นะครับช่อง G1 ตอนนี้แอดก็มาอยู่ห้องเดิมนะครับยังเหมือนเดิมทุกประการเนี่ย ตึกอาคารชุดหนึ่งก็จะมี 4 ห้องข้างบนนะครับโอเคครับ เรามา ดูเรื่องราวของมิเชลกันดีกว่า มิเชลตอนนี้พลังรวมอยู่ที่ 4,174 นะครับเราลองไปดูกันซิว่า มิเชลเนี่ย จะ ผ่านด่านต่อไป ในดินแดนคู่หู เพื่อพัฒนาศักยภาพพลังรบของมิเชล ได้อีกสักเท่าไหร่นะครับ ที่แล้วเนี่ย เราผ่าน ด่าน 1 กับด่าน 2 ประตูแห่งโชคชะตาของมิเชลไปได้อย่างง่ายดายนะครับ คลิปนี้ก็คงจะต้องมา ต่อกันที่ด่าน 3 นะครับด่าน3นี่ฮะความยากเพิ่มขึ้นเป็น 35 นะครับเนื้อเรื่องก็ประมาณนี้เลยนะครับ พอชาร์จสุดๆเราลุยเข้าไปเลย ไปดูกันหน้างานเลยว่า ศึกของมิเชลในด่าน 3 ประตูแห่งโชคชะตาจะเป็นอย่างไรนะครับ มาแล้วนะครับแอดขออนุญาตย่อ จอ Heart of Pine ให้เล็กลงหน่อยนึงนะครับ จะได้ไม่บังทัศนวิสัย ของเกมนะครับ นะครับ จะได้ไม่บังทัศนวิสัยของเกมเรานี่ เอาตรงนี้เลยแล้วกันโอเค นะครับ ด่านนี้ ก็ จะมีผู้ช่วยหนึ่งก็คือแอดขอใช้เชอรี่นะครับ ขอใช้เชอรี่เลยนะครับลุยเลย เปิด auto เลยนะครับ นี่ มันแต่ว่ามิเชลเอาอยู่นะ มิเชลจะมีเชอรี่เป็นคู่หูเนี่ย น่าจะผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ด้วยดีเหมือนกับ2ด่านที่แล้วนะครับ ม้วนเดียวจบม้วนเดียวจบ พลังของทีมแดง นะครับพลังของทีมแดงฝ่ายจักรวรรดิเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่า
皆さんの盾になります。
ซึ่งมิเชลก็ 4,000 กว่าอยู่แล้วนะครับ
皆さんの盾になります。
แล้วก็เจอเชอรี่เข้าไปเชอรี่นี่ระดับ 5,000 นะฮะ ก็น่าจะ ลุยได้อย่างสบาย เฮ้ยแต่มันมีมาเพิ่มเรื่อยๆอ่ะ เฮ้ยมีเพิ่มเรื่อยๆได้ไงอ่ะ เอ้ย มีมาเพิ่มเรื่อยๆก็แย่สิ
強いんだから。
เอาละเหลืออีกตัวเดียวเหลืออีกตัวเดียวเหลืออีกหน่วยเดียวเรียบร้อย ได้ผลไหม เฮ้ยมาอีก เฮ้ย เฮ้ยแปลกๆแล้ว แปลกๆแล้วแปลกๆแล้ว แปลกๆแล้วนะครับพอจัดการหมดเพิ่มมาอีกเฮ้ยเพิ่มมาอีก2เฮ้ย
私、強いんだから。
จะไหวไหมเนี่ย จะไหวไหมเนี่ย นะฮะ จะไหวไหมจะไหวไหมจะไหวไหม เชอรี่จัดการไปอีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งนะครับ เหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง เฮ้ยโผล่อีกหนึ่ง เอาแล้ว เอาแล้วเหตุการณ์แปลกๆเริ่มขึ้นแล้วนะครับ มิเชลจะดันไหวไหม โอ้ยมาอีกหนึ่งแล้ว โอ้โห ด่านนี้ไม่ชอบมาพากลซะแล้วนะครับ เพราะว่ามี ทหารจักรวรรดิทีมแดงอยู่แค่2หน่วยแต่ว่า พอตายแล้วเกิดใหม่ตายแล้วเกิดใหม่ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วนะครับเอาแล้ว อันนี้หมดอีกแล้วนะครับพลังแค่1,000 กว่า ก็ ลองดูนะครับว่า เอาเพิ่มมาใหม่อีก turn ที่5อันนี้หมายความว่านี่1,600หมดอีกแล้วนะครับโผล่มาใหม่ไหม เฮ้ยโผล่มาอีกแต่ว่า ให้ skip แล้วน่าจะผ่านแล้วนะครับ น่าจะผ่านแล้วโอเค ผ่านแล้วผลเป็นไง3ดาวด้วยนี่นะครับ นี่ก็คือ ผลการพัฒนาศักยภาพ ขั้น advance ของมิเชล ที่มีเชอรี่เป็นผู้ช่วยนะครับ ที่มีเชอรี่เป็นผู้ช่วยเอาละ ครับ เรียบร้อย เรียบร้อยไปได้ด้วยดีนะครับ skip ผ่านหน่อย นี่ครับ โอเค โอเคนะครับแปลว่าด่านที่3มิเชลก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะเราไปดูด่านที่4กันเลยดีกว่า ว่ามิเชล จะ ทำอย่างไรกับด่านที่4ซึ่งความยากเพิ่มขึ้นเป็น40นะครับลุยเลยไปดูหน้างานกันครับ ดูหน้างานเอาละ นะ มาแล้วนะครับ ตัวนี้แอดขอมานั่ง หน้าระเบียงห้องพักนะครับ แล้วก็มิเชลลุยเลย ไม่ต้องคิดหนัก รอบนี้จะมีผู้ช่วยเพิ่มมาเป็นเลดินอีกหนึ่งท่านนะครับ เป็นเลดินหนึ่งท่านแอดก็คิดว่าลุยเลยนะครับ มิเชลต้องจัดการได้แอดจะเปิด auto นะฮะ เปิด auto ไปเลย
何何？
เปิด auto มีปั๊บ นี่ เอาละครับ เสร็จไปหนึ่งแล้ว
私
อีกหนึ่งนะครับสองแล้วสองแล้ว สองแล้วนะครับ
攻撃に転じるの。
สามแล้ว ในฝีมือของมิเชล มิเชลจะมีข้อดีอย่างคือสามารถแยกร่างได้นะครับ มี option เพิ่มแยกร่างปั๊บจะเป็นเงาของมิเชล แล้วเวลายิงเนี่ย มิเชลจะยิงได้ทั้งสองทางก็คือตัวมิเชลเองแล้วก็เงาที่แยกออกก็สามารถช่วยยิงได้ เหมือนเป็นแอปเหมือนเป็นออฟไออะไรยาน option ในเกมยิงนะครับ เอาละผ่านไหมผ่านไหมผ่านนะครับ ผ่าน ก็ถือว่าไม่ยากนะครับ ถือว่าไม่ยาก นะฮะ ถือว่าไม่ยากเลย เรื่องราวของมิเชลในการผ่านประตูแห่งโชคชะตา ตอนนี้เข้าด่าน3ด่าน4แล้วก็ถือว่าผ่านอย่างง่ายดาย ฮะแต่ว่าผ่านแค่1เงื่อนไข ก็ไม่เป็นไรนะครับคุณผู้ชมกับเพื่อนๆถ้าอยากได้2เงื่อนไขก็คงจะต้องใช้ manual นะครับ ใช้ manual เพื่อที่จะได้ควบคุมการต่อสู้การวางแผนได้ ละเอียดละออขึ้นนะครับ นี่เห็นไหมครับด่าน4ผ่าน1เองเหลืออีกด่านเดียวด่านที่5เป็นด่านสุดท้ายของมิเชลนะครับ ก็คงเอาไว้พบกันในคลิปหน้านะครับ กับการพัฒนาศักยภาพพลังรบของมิเชล ขั้น advance ที่ประตูแห่งโชคชะตาในด่านสุดท้ายนะครับ ขอให้สนุกสนานกับการวางแผนใน langrisser นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ